ไม้ปลูกให้ร่มเงา มีผลดกสุกแดงรสหวาน เป็นอาหารนกกา ชื่อต้นตะขบฝรั่งนี้ พบได้ทั่วไปจนผู้คนชินตา เข้าใจว่าเป็นพันไม้พื้นเมืองบ้านเราเอง แต่ความจริงแล้วเป็นไม้นำเข้าจากชวาอีกชนิดหนึ่ง เมื่อครั้งรัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสชวาค่ะ พระวินิตวินันดรเขียนไว้ว่า ตำนานไม้พันนี้เป็นไม้ต้นและไม้พุ่ม มีอยู่ในประเทศร้อนและประเทศหนาว ขึ้นง่ายโตเร็ว การที่แพร่พันธุ์ได้ไกลๆ เพราะนกกินแล้วช่วยแพร่พันธุ์ทางอ้อมเมื่อถ่ายมูล จนกล่าวได้ว่า นกไปถึงไหน ตะขบฝรั่งก็ขึ้นได้ที่นั่น ที่มาของการเป็นพันไม้จากต่างประเทศ จึงเหลือเขาด้วยชื่อว่า ตะขบฝรั่ง เมื่อเวลาผ่านมากว่า100 ปี กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย